วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเกิดยายครับ
ที่อำเภอ
แม่อาย
เราจะไป
เราจะไปน้ำแม่สาครับ เจอกันตอนถึงนะครับ
ดีครับ วันนี้ชีต้ามาถึงแม่สาแล้วครับ
จะไปเล่นน้ำมัน
มากับเพื่อน
ชีต้า
นะครับ เขามีให้เป็นนั่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มอะครับ แล้วเขาก็จะ ของเด็ดที่นี่คือชิงช้าน้ำครับ เขาจะนั่งกันตรงเล่นน้ำกันตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีสะพานข้ามน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ด้วยครับ อันนี้เป็นสะพานใหญ่ สะพานใหญ่ห้ามกระโดดนะครับ เพราะมันมีหินเยอะ มันไม่ใช่เหมือนน้ำคลองครับ วันนี้ชีต้ามาเล่นน้ำที่แม่สาครับ แล้วช่วงนี้เป็นเทศกาลวันสงกรานต์ เขาก็เลยมีคนเยอะหน่อยครับ เยอะนิดนึง แล้วที่นี่แถมเย็นด้วยครับ แต่ที่ต้องระวังคือแมง แมงที่อยู่ในน้ำ เพราะชีต้าโดนเกือบโดนกัดตรงนี้ ดีชีต้าบีบไว้ก่อน คือเพื่อนสนิทผมครับ ตั้งแต่ 2 ขวบมั้งครับ นี่ครับ โชค คนนึงชื่อพี่จัน ไม่ใช่จัน พี่ฝน แก่นตรงๆ นะ มีคนแอบ เสียว เสียวแต๊
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นมาบนสะพาน สะพานที่จะข้ามไปอีก
ฝั่งหนึ่ง
ฝั่ง ใช่
แต่มัน
ตอนนี้ก็เพื่อนยังไม่มาเลย เรียกเพื่อนมาก่อน
ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาเลย เรียกเพื่อนมา
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไปถึงอีกฝั่งนั่นแหละ
โอ้ ดูข้างล่างโคตรเสียว
ด้านล่างดูเสียวมากเลย
ใช่ เสียวมากๆ เลยอ่ะ เสียวเลยครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาเรียบร้อย
รอด้วย รอด้วยสิ
เร็วๆ
มันอย่าตก
แล้วก็กำลังมาอย่าง
ตอนนี้เราเป็นมืออาชีพนะครับ
เรากลับไปทางที่เราขึ้นมา ไป เรามากลับ เร็วๆ ตามมา จับราวไปด้วย เอ้ย
อย่ายิง มีกล้อง
อย่ายิง
หนึ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้ครับ เราอยู่ตรง
น้ำแม่สา
น้ำแม่สา เกาะก้อนหินไว้อยู่ ไม่งั้นจมครับ พูดอะไรบ้างครับ สนุกครับ สนุกมากเลยครับ คนนั้นชื่อโชคครับ บอกแม่โชค
ชื่อฝนน้ำนี่ จริงๆชื่อน้ำฝนนะคะ แต่ชอบเรียกว่า
ฝนเฉยๆเฮ้ยอย่าน้ำมันลึกตรงเนี้ย
ฝนมากกว่า
น้ำไม่ ไม่ขุ่น โว้ เฮ้ย ไป ไป นี่น้ำ น้ำมันซัดตรงนี้เลยนะ ว่ายว่าย ว่ายว่ายว่าย
น้
น้ำ ว่ายมันว่ายได้แล้วได้ป่ะ มาเดี๋ยวว่ายให้ดู ว่ายอย่ารถดิ
ก็เดี๋ยวว่า
เราจะลองว่ายน้ำ ตามกระแสน้ำมันไหลอะ ไปได้ ไปได้ ได้ ได้อยู่ครับ ไปได้อยู่ ไปเก็บไม่ได้แล้วไปได้แล้ว ตอนนี้ชิต้าพามาเล่นน้ำที่แม่สาครับ ชิต้า น้ำใสดำน้ำได้
ตอนนี้เราก็กำลังจะว่ายไปตรงฝั่งนู้นแล้วเราก็จะข้ามตรงนี้ไป
น้ำใสนี้
ที่ดำน้ำลงไป
ตอนนี้เรากำลังจะดำน้ำอยู่
น้ำไปนู้นนะ
ดำน้ำครับ
โอ๊ย ไปดูไปนะ
ชอบแบบนี้ด้วย ตรงนี้ลึกพอดีเลยอ่ะพอดีตัวเลย ดำน้ำได้ด้วยโคตรใส
ใช่
มาดูดิ ไม่เราขอดำน้ำ
มาได้เลยอ่ะ เนี่ยกันเนี่ย
น้องจากเกิด กีตาร์ เอ้ย ขอตัวไปเล่นกับน้องก่อนนะครับ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่2ของวันที่เราอยู่แม่อายนะครับ วันนี้เรามานั่งแพเปียกครับ ท่าตอนครับ ไป ลาลาลา ไปไหนแล้วปูนปูนปูน
ว่าไทยเนี่ย พิเศษวัยรุ่นบุรีรัมย์ทุกคนแล้วกัน วันวัยรุ่นจ้า
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลย